นอนดีกว่า อิ่มแล้ว มีดาราไม่ออกมาเหรอ
ออกมาตั้งแต่เช้าแล้วครับป้า เก็บเข้าบ้านแล้วครับ
อ๋อ
อ่ะนะครับลูก เริ่มเลยนะ หน้า 192 ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญนะครับ ชื่อมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเนาะเขาบอกว่าผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญอ่ะ นะครับ ฟัง ช่วงทำนองนะครับ หลังจากที่ฟังจบครูจะถามนักเรียนนะครับ ลูกว่ามันเป็นบทประพันธ์ประเภทไหนสำหรับนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนปิดไมค์เนาะอ่ะ มวลมนุษย์ผู้เปลืองปรีชาเฉียวแห่ เพราะใครใฝ่ศึกษา สิ่งรู้ รู้กิจผิดชอบหา เหตุสอดส่องหน้า นี่แหละบุคคลผู้เพียบด้วยความเจริญ มวลผู้ ชูปรีชาสวิทยา ไม่ห่างเหิน ผิดชอบกอบไม่เกิน รู้ดำเนิน ตามเหตุผล ชื่อว่าปรีชาดี ผิดชอบมี พิจารยน ผู้นั้นจากพลันดล พิพัฒน์พล จากพันนา ควรเรา ผู้เยาว์วัยจงใฝ่ใจ การศึกษา อบรม บ่มวิทยา ปรุงปรีชา ให้เชี่ยวชาญ ข้าอันนี้จักชี้ว่า มีปัญญา ไม่สมทาน ต้องหัด ดัดสันดานกอบวิจารณ์ใช้ปัญญา สังเกตตามเหตุผล ผิดชอบยนต์ด้วยปรีชา ดังนี้จึงชี้ว่ามีปัญญาอย่างเพียบเพ็ญ มีดพระทาหินได้ มีดคมได้ มิยากเย็น ถ้าใช้ มีดไม่เป็น ฟันคนเล่นโทษมหัน เมื่อใดใช้มีดเป็นกอบกิจเห็นคุณอนันต์ปัญญา กล่าวมานั้นเปรียบได้กันกับศาสตรา นะครับ อันนี้ นักเรียนไม่ต้องท่องนะครับเราจะท่องแค่ บท หลัก กับบทเลือกอย่างละบทพอนะครับแต่ตามจริงเขาให้นักเรียนท่องทั้งหมดนั่นแหละนะครับแต่อันนี้ครูไม่ให้ท่องเนาะผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญนะครับ ผู้ที่เป็นคนแต่งนะครับในหนังสือของนักเรียนมีนะก็คือพระยาอุปกิจศิลปสารหรือนักขลิขิตนะครับวงเล็บนิ่มกาญจนชีวะทำไมมันถึงมีวงเล็บนะครับวงเล็บมันก็คือชื่อนะครับพระนามหรือชื่อเดิมของนะครับ พระยาอุปกิจศิลปสารนะครับพระยาอุปกิจศิลปสารก็คือตำแหน่งณตอนนั้นนะครับที่ท่านได้แต่งผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญขึ้นมาดังนั้นนั่นก็คือผู้แต่งนะครับจะอยู่ด้านใต้ลองสังเกตดูดีๆเวลาถ้ามันมีบทประพันธ์ร้อยกรองมันจะมีชื่อผู้แต่งนะครับตัวเล็กๆนะครับซ่อนอยู่ด้านท้ายนั่นก็คือผู้แต่งนั่นเอง ต่อมาเรามาดูในเรื่องของ ในส่วนของบทประพันธ์ที่เป็นร้อยกรองนะครับ ตรงนี้ครูอยากทราบว่านะครับพระยาอุปกิจศิลปสารเนี่ยนะครับใช้บทประพันธ์กี่แบบในการประพันธ์ นักเรียนคิดว่าพระยาอุปกิจศิลปสารใช้บทประพันธ์กี่รูปแบบในการแต่งผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญขึ้นมา นักเรียนคิดว่ากี่แบบ นี่ นักเรียนคิดว่ากี่แบบลูกตอบมาเลยไม่มีผิดไม่มีถูกลูกตอบมาเลย
สอง
สองแบบถูกต้องนะครับเก่งมาก สองแบบนะครับสองแบบแล้วสองแบบนั้นมันมีอะไรบ้างปกติที่เราเรียนมาไม่ว่าจะเป็นวิชาเหมือนสินค้าใช่ไหมที่แต่งด้วยกาบยานี11เพียงอย่างเดียว สังทองตอนกำเนิดพระสังแต่งด้วยกลอนบทละครเพียงอย่างเดียวโครงโลกกนิษฐ์ก็แต่งด้วยโครงสี่สุภาพเพียงอย่างเดียวใช่ไหมและก็มาล่าสุดตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแต่งด้วยกลอน8เพียงอย่างเดียวแต่ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญนะครับพิเศษเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือใช้รูปแบบของบทประพันธ์อยู่2รูปแบบด้วยกัน1ขึ้นต้นบทเลย
โครงสี่ โครงสี่
เป็นอะไรครับลูกเหมือนกันเลยกับโครงโลกกนิษฐ์
โครงสี่
โคลงสี่สุภาพถูกต้องนะครับ โคลงใช้รอโคลงใช้ลอลิงนะครับ ไม่ใช่รอเรือนะ โคลงสี่ สุภาพ ดังนั้นพระยาอุปกิตศิลปสารเนี่ยนะครับ ขึ้นต้นด้วยโคลงสี่สุภาพ ตามด้วย บทประพันธ์ประเภทไหนต่อครับลูก ตั้งแต่มวลผู้ตั้งแต่ครูเปลี่ยนท่วงทำนองไป การที่เราจะสังเกตว่าเหมือนที่ครูเคยสอน
กับยานี 11ค่ะ
กาบยานี11แต่เวลาทำข้อสอบนะครับลูกหลักการสังเกตว่า เผื่อมันมีข้อสอบก็ถามว่าจากบทประพันธ์ข้างต้นนะครับเป็นบทร้อยกรองประเภทไหน วิธีที่หนูจะตรวจสอบ นั่นก็คือทำไมลูก นับพยางค์ใช่ไหมนับพยางค์ก่อนเบื้องต้นนะครับ แต่ไม่ใช่ว่านับพยางค์เสร็จปุ๊บจะตัดสินได้เลยว่าเป็นบทประพันธ์ร้อยกรองประเภทนั้นๆนะครับ แต่เพียงแค่ว่ามันเป็นเทคนิคของการตัดตัวเลือกออกเนาะแต่ถ้ามัน ฟันธงมันแน่จริงแล้วว่าใช่นะครับ ก็ตอบได้เลยเพราะบางทีอะตัวเลขมันก็เป็นตัวบ่งบอกอยู่ในบทประพันธ์ประเภทร้อยกรอง ประเภทนั้นๆอยู่แล้วอย่างเช่นกลอน8แต่ละวรรคก็จะมี7ถึง9พยางค์โดยประมาณ แต่ตามจริงแล้วมันมีอยู่8ใช่ไหมส่วนใหญ่มันมีอยู่8 8 8 8 8แต่ละวรรคเนี่ยเขาเลยเรียกว่ากลอน8กลอน6ก็มี6 6 6 6 6แต่ละวรรคนะโคลงสี่สุภาพนะครับ ด้านหลังจะสั้นๆ2กับ4พยางค์เท่านั้นเนาะส่วนกาบยานี11มันก็บอกอยู่แล้วจำนวน11หน้าต้อง5หลังต้อง6ใช่ไหมดังนั้นมวลผู้ชูปรีชา5สวิทยาสวิทยาไม่ห่างเหินมี7ยังไม่ตัดสินไปนับต่อไปผิดชอบกอบไม่เกิน5พยางค์ รู้ดำเนินตามเหตุผล6พยางค์5 7 5 6ดังนั้นเราก็พอเดาได้นะครับพอคาดเดาได้ว่าหน้ามัน5หลังมัน6แต่มันจะมี7โผล่ขึ้นมาก็ช่างแต่มันรวมกันแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็คือมันได้11แบบนี้เป็นต้น ดังนั้นพระยาอุปกิตศิลปสารเนี่ย นะครับก็เลย แต่งด้วย กาบยานี11ประเภทกาบเป็นกาบยานี11นะครับกาบยา นี11ตามจริงกาบมันมีหลายกาบนะครับลูกกาบสุรางคนาง28กาบฉบัง16ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังก็คือตัวบ่งบอกว่าแต่ละวรรคนะครับมันมีจำนวนเท่าใด บางคนบอกว่าตัวเลขมันคืออะไรคะมันคือจำนวนพยางค์ที่ บ่งบอกว่าเป็นบทประพันธ์ประเภทนั้นๆนะครับ ดังนั้นพระยาอุปกิตศิลปศาสตร์เนี่ยก็เลยใช้โคลงสี่สุภาพนะครับเกริ่นขึ้นต้น มวลมนุษย์ผู้เปรื่องปรีชาเชี่ยวแห่ นะครับแฮตรงนี้นะครับเป็นโคลงสี่สุภาพเป็นคำสร้อยนะครับเพื่อเสริมให้มันเกิดความไพเราะให้มันสละสลวยเขาเรียกว่าคำสร้อย ดังนั้นเมื่อเราทราบแล้วว่าใครเป็นผู้แต่งนะครับแล้วก็ใช้บทประพันธ์ประเภทร้อยกรองประเภทไหน นะครับในการแต่งขึ้นมาทราบแล้วต่อไปเราจะมาทราบถึงคำศัพท์ที่เราไม่ทราบความหมาย นะครับคำศัพท์ที่เราไม่ทราบความหมายเรามาดูไปทีละวรรคมาดูโคลงสี่สุภาพ บทแรกก่อนโคลงสี่สุภาพบทแรกก่อน ขออนุญาตครูขออนุญาตลบนะลูก
ค่ะ
ในหนังสือของนักเรียนก็มีนะครูอธิบายตามหนังสือของนักเรียนนะครับในหน้า192ดังนั้นเรามาดูเปลืองมวลมนุษย์ผู้เปลือง เปลือง เปลืองหมายถึง เชี่ยวชาญเขียนตามครูได้เลยนะครับ เวลาครูให้ทำแบบฝึกหัดหนูจะได้ใช้ดูได้เลย มวลมนุษย์ผู้เปลืองปรีชาปรีชา หมายถึง ผู้รอบรู้ ปรีชาหมายถึงผู้รอบรู้เชี่ยวก็คือเชี่ยวชาญนั่นแหละลูกมันมาจากคำว่าเชี่ยวชาญนะ เพราะใครใฝ่ศึกษา ใคร หมายถึง รักมันมาจากคำว่ารักใคร่นั่นแหละ สิ่งรู้ รู้กิจผิดชอบหาอากิจ
แฮแปลว่าอะไรคะ
อะไรนะครับลูก
แฮแปลว่าอะไรคะ
แฮมันเป็นคำสร้อยลูกมันเป็นคำสร้อยมาต่อเชี่ยวเขาเรียกว่าคำสร้อย ตามจริงมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกนะครับแต่เขาเอาแฮเนี่ยมาต่อให้มัน เขาเรียกอะไรนะมาต่อให้มันเสริมสละสลวยเพราะโคลงสี่สุภาพเขาจะมีคำสร้อย เขาเรียกว่าคำสร้อย โอเคนะ ครับรู้กิจผิดชอบหากิจหมายถึงงาน นักเรียนอยากทราบความหมายคำไหนถามได้เลยนะครับลูก ที่ครูจะเน้นในคำศัพท์ของครูเนี่ยก็คือครูจะเน้นในสิ่งที่นักเรียนไม่รู้แต่คำไหนที่ หนูไม่ทราบจริงๆหนูถามได้เลยนะ ผิดชอบหาเหตุสอดสอด สอดกับซองในที่นี่หมายถึง ดู หมายถึงดูนะครับมันมาจากคำว่าสอดส่องนั่นแหละมันแยกกันโคลงสี่สุภาพมันจะต้องตามฉันทลักษณ์ของมัน นี่แหละบุคคลผู้เพียบด้วยความเจริญไม่มีคำศัพท์ที่ยากเนาะต่อมาขึ้นสู่กาบยานี11 นี่แหละบุคคลผู้ โทษทีมวลผู้ชูปรีชาปรีชาให้ความหมายแล้วนะเบื้องต้นนะครับหมายถึงผู้รอบรู้สวิทยาไม่ห่างเหิน วิทยา หมายถึง อะไรลูก ความ
ความรู้
รู้ถูกต้องนะครับคำว่าวิทยาเนี่ยมันจะชอบอยู่หลังชื่อโรงเรียนนะเวลานักเรียนสังเกตดีๆโรงเรียนบ้านดุงวิทยาโรงเรียน สร้างคอมวิทยาวิทยาก็คือความรู้เขาชอบเอามา เติมมาผสมนะครับกับ ชื่อของโรงเรียน เสาะหมายถึง หา นะครับหรือสืบค้นนั่นแหละ ไม่ห่างเหิน ผิดชอบกอบไม่เกิน ผิดชอบกอบไม่เกินรู้ดำเนินตามเหตุผล ชื่อว่าปรีชาดีปรีชาให้ความหมายไปแล้วเนาะนะครับ ผิดชอบมี พิจารยน พิจารมาได้พิจารหมายถึง ขออนุญาตย่อนะครับคุณไม่พอ พิจารหมายถึงตรวจตา พิจาร ตรวจตามันก็คำเดียวกันความหมายเดียวกันคำว่าวิจารนั่นแหละลูกนะครับ โยน โยนก็คือ มองดู มองดูหรือดูก็ได้ยน หน้ายนอย่างเงี้ยหน้ามอง ผู้นั้นจักพลันดลพลัน หมายถึงทันที ดลหมายถึงดลบันดาลก็คือให้เป็นไป ให้เป็นไป พิพัฒน์พ้นจากพรรณนา พิพัฒน์ หมายถึง ความเจริญ พิพัฒน์หมายถึงความเจริญจักมาจากคำว่าจะนั่นแหละนะครับลูกจักจะคำเดียวกัน พรรณนา พรรณนาก็คือ บอกรายละเอียดบรรยาย บอกราย ละเอียดนะครับพรรณนาก็คือบอกรายละเอียด ควรเราผู้เยาว์วัยยาวต่อมายาว เยาว์หมายถึงวัยเด็กเนาะวัยเด็กครูให้ความหมายว่าวัยเด็ก จงใฝ่ใจการศึกษา อบรมบ่มวิทยา อบรมอบรมในที่นี้หมายถึงฝึกฝนนะครับฝึกฝน บ่ม บ่ม บ่มทำไมลูกบ่มบ่มตัวนี้ก็หมายถึง บ่มให้มันสุก
สั่งสอน
ประมาณนี้ สั่งสอนนะครับ อบรมสั่งสอน หรือให้ความหมายฝึกฝนก็ได้นะครับคล้ายๆกัน วิทยาก็ให้ไปแล้วเนาะความรู้ ปรุงปรีชาให้เชี่ยวชาญ ปรีชาให้ความหมายไปแล้ว ขั้นนี้จักชี้ว่า มีปัญญาไม่สมฐานสมฐานฐานตัวนี้ก็คือพื้นฐาน ไม่สมฐานต้องหัดดัดสันดานกอบวิจารณ์ใช้ปัญญาวิจารณ์ก็คือตรวจตาความหมายเดียวกันกับ พิจารณ์นะครับความหมายเดียวกันกับพิจารณ์ สังเกตตามเหตุผล สังเกตตามเหตุผลผิดชอบยนยนให้ไปแล้วเนาะยนหมายถึงดูหรือมองดูด้วยปรีชาปรีชาให้ความหมายไปแล้ว ดังนี้จึงชี้ว่ามีปัญญาอย่างเพียบเพ็ญ เพ็ญตอนนี้มีความหมายว่า เต็ม นะครับเคยได้ยินคำว่าวันเพ็ญใช่ไหมลูกวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งใช่ไหมวันเพ็ญก็คือวันอะไรลูกวันอะไรเต็ม
พระจันทร์เต็มดวงค่ะ
วันพระจันทร์เต็มดวงนะครับเขาก็เลยเรียกว่าวันเพ็ญเพ็ญหมายถึงเต็ม ต่อมา มีดพร้าถาหินได้ มีดคม มีดพร้าถาหินให้ มีดคมได้มิยากเย็น ถ้าใช้มีดไม่เป็น ฟันคนเล่นโทษมหัน มหันหมายถึง ใหญ่
ใหญ่หลวง
ใหญ่หลวงได้หมดลูกใหญ่หลวงร้ายแรง เมื่อใดใช้มีดเป็นกอบกิจ กิจพูดไปแล้วกิจก็หมายถึงการงานกิจการ คุณอนันต์อนันต์แปลว่า
มาก
มากถูกต้องมากล้นด้วยนะมากมาย ไม่ใช่มากธรรมดา มากล้น ล้นก็คือ ให้ความหมายกับคำว่ามากนะ ปัญญากล่าวมานั้นเปรียบได้กันกับสตาทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยเขาเปรียบใช่ไหมเขาใช้คำว่าเปรียบเป็นการอุป มาอุป
อุปมาอุปไมย
ไมย อุปลักษณ์เป็นการเปรียบเนี่ยสังเกตจากคำว่าเปรียบเปรียบได้กับสัตว์ สัตตราก็คืออะไรลูก ของ มี คม
ของ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหมายถึงมีดนะเอาพยายามกว้างๆสัตราก็คือของมีคม ดาบมีดหอก พวกนั้นได้หมด นะครับก็ถือว่าเป็นสัตราวุธได้เช่นกัน ลำดับต่อไปนะครับเมื่อเราทราบความหมายของคำศัพท์ที่เรายัง ไม่ทราบและก็ยังไม่สามารถที่จะเรียบเรียงให้มันออกมาเป็นร้อยแก้วได้ก็เสร็จเรียบร้อย ต่อมานะครับเมื่อได้คำศัพท์เสร็จปุ๊บลำดับต่อไปเราก็จะต้อง ถอดคำประพันธ์จากร้อยกรองออกมาให้เป็น
เป็นร้อยแก
ร้อย้แก้วถูกต้องนะครับ
ว
เมื่อร้อยแก้วเสร็จปุ๊บแต่ละคนอาจจะเรียบเรียงไม่เหมือนกันนะครับลูกแต่เราจะต้องยึดหลักการและเหตุผลของบทประพันธ์ประเภทนั้นๆบางคนอาจจะบอกว่าครูต้องคะทำไมหนูถอดคำประพันธ์ไม่ตรงกับครูต้องนะครับทำไมไม่เหมือนกันทุกคำไม่จำเป็นครูย้ำว่าไม่จำเป็นนะครับลูกเราจะสามารถมาเรียบเรียงให้เป็นถ้อยคำ หรือเป็นสำนวนของตนเองแต่ต้องยึดหลักการและเหตุผลของบทประพันธ์ไม่ใช่ว่าอยากจะ ถอดคำประพันธ์ออกมา แบบไหนก็ได้อันนั้นมันก็ไม่ใช่นะครับอ่ะเรามาดูไปทีละ บท นะครับเรามาดูไปทีละบท อ่ะขึ้นต้นด้วยโคลงสี่สุภาพบทแรก ชื่อเรื่องของมันก็คือผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญอ้าวรู้ดียังไงล่ะถึงจะเป็นผู้เจริญนะครับ รู้ดียังไงมันถึงจะไม่เป็นสัตราวุธที่จะสามารถไปทิ่มแทงไปทำร้ายผู้อื่นได้
รอบรู้
อ่ะมาดูเขาบอกว่ามวลมนุษย์ผู้เปลืองเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยมนุษย์เราเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ย เกิดมาเนี่ยจะต้องทำไมโอ้ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้เปลือง เป็นผู้ปรีชา นะครับทำไมล่ะ ทำไมเขาถึงเปรียบเทียบว่ามนุษย์ จะต้องเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมีผู้รอบรู้ซึ่งถ้าแบ่งตาม ลักษณะของสัตว์มวลมนุษย์ที่มีชีวิตบนโลกนี้ก็จะมีมนุษย์กับสัตว์ใช่ไหมซึ่งสัตว์มันมีอยู่สองสัตว์ด้วยกัน สัตว์ที่เป็นยอยักษ์การันกับสัตว์ที่เป็น วอแหวนการัน
แหวนกัน
ใช่ไหมอ่ะมันก็จะต่างกันทำไมเขาถึงบอกว่าสัตว์ที่เป็นวอแหวนการันเนี่ย มันถึงไม่มีกระบวนการคิดเหมือนมนุษย์ใช่ไหมเพราะว่าเราเป็นสัตว์ยอยักษ์การันก็คือสัตว์ประเสริฐที่จะสามารถคิดว่าอะไรดีอะไรไม่ดีแล้วนำมาไตร่ตรองคิดวิเคราะห์ใช่ไหมแต่สัตว์ที่เป็นวอแหวนการันเนี่ยมันทำไมลูกโอ้โหเหมือนเรื่อง
เป็นสัตว์เดรัจฉาน
สัตว์เดรัจฉานที่แบบว่ามันไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อมันไม่รู้ว่าใครเป็นแม่ใช่ไหม อย่างเช่นถึงฤดูการผสมพันธุ์เนี่ยมันก็ผสมมั่วซั่วกันไปหมด มันไม่เลือกเลยว่าเป็นพ่อเป็นแม่ซึ่งมันแยกไม่ออกไม่เหมือนมนุษย์ใช่ไหม ไม่เหมือนมนุษย์ว่าเราเนี่ย มีการคิดวิเคราะห์ก่อนที่จะทำไม ลงมือกระทำสิ่งต่างๆลงไปเขาก็เรียกว่ามนุษย์นี่เป็นผู้เปลืองเป็นผู้ปรีชาเป็นผู้เชี่ยวชาญในทุกๆด้าน เพราะอะไรล่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเกิดมาแล้วเปลืองปรีชาเชี่ยวชาญเลยนะเพราะอะไรบาทที่สองเขาบอกว่า เพราะใคร่ใฝ่ศึกษา ถ้าอยากเป็นมนุษย์ผู้เปลืองผู้ปรีชาผู้รอบรู้นี่จะต้องทำไม ใฝ่ศึกษาหาความรู้
ศึกษาหาความรู้
ใฝ่ศึกษาหาความรู้หรือสิ่งรู้ต่างๆซึ่ง การหาความรู้ใส่ตนเองไม่จำเป็นว่าจะต้อง เรียนหนังสือเพียงอย่างเดียวใช่ไหมยิ่งสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยนักเรียนเรียนอยู่บ้านทุกสิ่งทุกอย่างถือเป็นการเรียนรู้ทั้งหมดยกตัวอย่างเช่นบางคนเลยทำไม ไปช่วยแม่ขายของที่ตลาดเนี่ย ได้ทอนเงินให้ลูกค้ารับมา20 บาททอนไปเท่าไหร่ผักกี่กรัมเนี่ยมันถือเป็นการเรียนรู้ที่ดีมากกว่าการเรียนทฤษฎีอีกนะครูว่านะครับถ้าเป็นแบบนั้นล้างจานเนี่ย ล้างจานช่วยพ่อแม่ล้างจานเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ล้างยังไงให้จานสะอาดทำไมต้องแยกแก้วน้ำดื่มล้างก่อนทำไมถึงมาค่อยมาล้างจานล้างชาม แบบเนี้ยนะมันเป็นการเรียนรู้ถ้าใคร เป็นคนชอบสังเกตอนาคตจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับถ้าใครเป็นคนชอบสังเกตดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าอยากเป็นมนุษย์เนี่ยผู้เปรื่องผู้ปรีชาจะต้องใฝ่ศึกษาหาความรู้หาสิ่งรู้ต่างๆเข้าใส่ตนเอง เมื่อหาความรู้เสร็จปุ๊บก็ต้องทำไมรู้จักกิจการรู้จักทำมาหากินรู้จักรับผิดชอบ นะครับรู้จักรับผิดชอบ หาสิ่งต่างๆเนี่ยโดยการใช้ตาเนี่ยดู ดูว่า อะไรเนี่ยที่เราจะต้องทำอะไรที่เราต้อง ทำกิจวัตรประจำวันของเรานี่ชอบหาใช้ตาดูนี่สิ่งต่างๆเข้ามาให้เราเป็นผู้ปราดเปรื่องเป็นผู้รอบรู้เป็นผู้เชี่ยวชาญเขาก็เลยว่าสิ่งเหล่านี้แหละ นี่แหละบุคคลผู้เพียบด้วยความเจริญ ถ้าใครอยากเป็นผู้เจริญหนึ่งจะต้องทำไมใฝ่ศึกษาหาความรู้ เมื่อใฝ่ศึกษาหาความรู้เสร็จปุ๊บก็จะเป็นผู้เปรื่องผู้ปรีชาแต่ก็ยังไม่พอต้องรู้จักกิจรู้จักผิดชอบรู้จักชั่วดีในการสอดนะครับในการสอดการดูในที่นี้ก็คือวิเคราะห์นะสอดส่องเนี่ยสอดส่องในที่นี้มันหมายถึงดูก็จริง นี่สอดกับส่องแต่ในทางถอดคำประพันธ์เขาจะพูดถึงว่าวิเคราะห์คิด ก่อนที่จะตัดสินนะครับว่า อะไรดีอะไรไม่ดีนั่นเองนะนี่ก็คือทั้งหมดรวมๆของโครงสี่สุภาพบทแรกที่ พระยาอุปกิจศิลปสารให้ไว้ว่าแบบนี้ พอเข้าใจไหม พอเข้าใจไหมครับลูก
เข้าใจ
เข้าใจเนาะอ่ะ ต่อมานะครับต่อมา กาบยานี11กาบยานีขึ้นกาบยานีครูอยากทราบว่ากาบยานี11ที่มีอยู่ใน บทประพันธ์ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญมีทั้งหมดกี่บท มีทั้งหมดกี่บทลูก กาบยานี11ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ มีทั้งหมดกี่บท ลองนับสิ
เก้าค่ะ
9ครูให้น้อยกว่า9ครูให้น้อยกว่า9อีกรอบลูก
เจ็ดค่ะ
7ถูกต้องนะครับมี 7ถ้าตามบทประพันธ์ก็คือที่เราเข้าใจใช่ไหมลูก1บทจะมีอยู่2บาท2บาทในทางคำว่าสามัญทั่วไปบาทบาทบาทนี่ก็คือเขาเรียกเป็นบรรทัดใช่ไหมถ้าเป็นร้อยแก้วเราจะนับเป็นบรรทัดแต่ถ้าเป็นร้อยกรองเราจะนับเป็นบาท2บาทเป็น1บทใช่ไหมดังนั้นหนูลองนับสิว่ามันมีกี่บาท1
7 ครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14หาร2ก็เท่ากับ7ดังนั้น ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญมีอยู่7บทด้วยกัน โอเคนะครับ อ่ะ จบพอเท่านี้ซูมครูหมดเวลา และมันก็จะเยอะจนเกินไป เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาร่วมกันนะครับถอดคำประพันธ์กาบยานี11 7บทที่เหลือ โอเคนะ มีใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับลูก มีไหม ไม่มีการบ้าน ไม่มีการบ้าน สำหรับนักเรียนคนใดนะครับ ที่ยังไม่ได้ส่งงานครูนะ ที่ครูเก็บคะแนนไปใบงาน2ใบนะครับ ก็คือ ใบละ5คะแนน และก็คลิป ท่องทำนองเสนาะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน10คะแนน ทั้งหมด20คะแนน ถ้าใคร ยังไม่ได้ส่งครูนะครับ ก็ทำส่งให้เรียบร้อยนะ ก็ส่งได้เรื่อยๆนะครับ แต่ คนใดนะที่ครูให้กลับไปแก้หนูต้องแก้กลับมาส่งครูก่อนนะครับ ครูถึงจะกรอกคะแนนให้ ครูจะกรอกคะแนนให้นักเรียนก็ต่อเมื่อนะครับ นักเรียนได้ลายเซ็นของครูกลับคืนไป โอเคนะครับ มีใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับลูก มีไหม มะตูมถามอะไรครูไหมลูก
ไม่
ไม่นะ
ค่ะ
อ่ะถ้าไม่มีนะครับ เวลาที่เหลือไม่มีการบ้านนะครับ ให้นักเรียนกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ และก็ออกจากกลุ่มได้ครับลูก
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ